รายงานสรุปสถานการณ์สู้รบไทย กัมพูชา 16 ธันวาคม 2568 ช่วงบ่าย หัวข้อหลัก กัมพูชาเจอแรงกดดันหนัก แนวโน้มต้องถอนตัวจาก ตาเมือน ทหารกล้าไทยพลีชีพรายที่ 17 จากรายงานล่าสุดของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 สปกทพ 2 ประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ข้อมูลณเวลา 11 นาฬิกา มีการประเมินสถานการณ์ที่น่าสนใจและน่าเป็นห่วงดังนี้ครับ 1. สถานการณ์ในพื้นที่สำคัญ กัมพูชาเสียเปรียบอย่างชัดเจน สปกทพ 2 ประเมินภาพรวมในห้วง 8 วันที่ผ่านมาว่า ฝ่ายกัมพูชามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องภายใต้แรงกดดันอย่างหนักจากปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ยุทธศาสตร์ พื้นที่ปราสาทตาเมือน จังหวัดสุรินทร์ แนวโน้มล่าสุด ฝ่ายกัมพูชาสูญเสียขีดความสามารถในการรบอย่างชัดเจน เนื่องจากมีการขาดแคลนอาวุธกระสุนวัตถุระเบิดและยานเกราะอย่างหนัก บทสรุป มีแนวโน้มสูงที่ฝ่ายกัมพูชาจะต้องถอนตัวออกจากพื้นที่ หรืออาจเลือกต้านทานเป็นระลอกสุดท้ายเพื่อรักษาเกียรติภูมิของหน่วยเท่านั้น นี่คือสัญญาณสำคัญที่แสดงถึงความสำเร็จในการตัดเส้นทางลำเลียงและกดดันของทัพไทย พื้นที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี สถานการณ์ยังคงมีความตึงเครียดสูง และมีการปะทะด้วยอาวุธหนักเป็นระยะ โดยเฉพาะการยิงสนับสนุนเพื่อกดดันหน่วยทหารไทยที่เข้าควบคุมพื้นที่สำคัญ พื้นที่ช่องอานม้าและปราสาทตาควาย แม้ฝ่ายไทยจะยึดคืนพื้นที่ปราสาทตาควายได้อย่างเบ็ดเสร็จ แต่การสู้รบยังคงดำเนินไปอย่างหนักหน่วง โดยเฉพาะที่ช่องอานม้าและพื้นที่ใกล้เคียง 2. ความสูญเสียล่าสุดของวีรชนทหารกล้าไทย เป็นข่าวที่นำเสนอด้วยความเศร้าสลดอย่างยิ่งครับ ในช่วงเช้าของวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ได้มีการยืนยันการสูญเสียทหารกล้าพลีชีพรายที่ 17 คือจ่าสิบเอกกฤษดาหานโพที่พลีชีพระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้า ขอสดุดีและแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของวีรชนทุกนายที่ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติในครั้งนี้ครับ 3. ผลกระทบต่อการสัญจรและการปิดกั้นการลำเลียง ประกาศหลีกเลี่ยงเส้นทาง จังหวัดสุรินทร์ได้ออกประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการสัญจรใช้ถนนหมายเลข 224 และ 2328 บริเวณอำเภอกาบเชิง อำเภอพนมดงรัก และอำเภอสังขะเนื่องจากเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการปะทะและโจมตีด้วยอาวุธหนัก การปิดกั้นทางทะเลทางน้ำ โฆษกกองทัพเรือได้ออกมายืนยันว่ากองทัพเรือไม่ได้ปิดกั้นน่านน้ำไทย แต่การดำเนินการเป็นไปเพื่อสกัดกั้นการส่งกำลังบำรุงและยุทธปัจจัย โดยเฉพาะน้ำมันเชื้อเพลิง ที่ถูกลำเลียงผ่านเรือไทยไปยังกัมพูชา ซึ่งเป็นการตัดเส้นทางสำคัญในการทำสงครามของฝ่ายกัมพูชาอย่างเด็ดขาด 4. ความเคลื่อนไหวทางการเมืองและการทูตจากภายนอก คำแถลงจากฮุนเซน นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชา เสนอที่จะระงับการเดินทางทางบกบริเวณชายแดนไทย กัมพูชาเท่านั้น แต่ย้ำว่าไม่ได้ห้ามคนไทยกลับประเทศหากจะกลับให้เดินทางด้วยทางอากาศ นานาชาติเรียกร้องหยุดยิง องค์กรนาชาติด้านสิทธิมนุษยชน APHR ได้ออกมาเรียกร้องให้ทั้งไทยและกัมพูชาหยุดยิงทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข และให้คุ้มครองพลเรือนอย่างเต็มที่พร้อมเปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าถึงทุกชุมชนที่ได้รับผลกระทบ จุดยืนของจีน สถานทูตจีนประจำประเทศไทยได้แสดงจุดยืนโดยระบุว่าแม้ผู้นำบางประเทศจะติดต่อพูดคุยกับผู้นำของทั้งสองฝ่ายเพื่อผลักดันให้หยุดยิง แต่เหตุปะทะยังคงดำเนินอยู่ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความพยายามทางการทูตในการหยุดยิงยังไม่เป็นผล บทสรุปและวิเคราะห์เจาะลึกส่งท้าย จากยูทูบเบอร์ข่าว ครับท่านผู้ชมครับ สรุปแล้ววันนี้เนี่ย สถานการณ์ยังไม่คลี่คลายครับ แม้ว่ารายงานจากกองทัพภาคที่2จะบอกชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่สำคัญอย่างปราสาทตาเมือนกำลังใกล้จะหมดขีดความสามารถในการรบและมีแนวโน้มต้องถอนตัว แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีข่าวเศร้าจากการสูญเสียทหารกล้าเพิ่มขึ้นอย่างน่าใจหาย สิ่งที่น่าจับตาตอนนี้คือการตัดเส้นทางลำเลียงทั้งทางบก ด้วยการกดดันทางทหาร และทางน้ำด้วยการสกัดกั้นการส่งเสบียงน้ำมันของฝ่ายไทย ซึ่งจะยิ่งสร้างความกดดันให้ฝ่ายกัมพูชาในแนวหน้าต้องถอนตัวเร็วขึ้น แต่เราต้องไม่ลืมว่าเมื่อโดนกดดันอย่างหนักฝ่ายกัมพูชา ก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะตอบโต้ด้วยการยิงอาวุธหนักแบบไม่มีเป้าหมายใส่พื้นที่พลเรือนมากขึ้น หัวใจสำคัญในวันนี้คือการป้องกันชีวิตพลเรือน การประกาศให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทาง และมาตรการการอพยพจึงสำคัญอย่างยิ่งครับ เราต้องติดตามดูกันต่อไปว่าคำเรียกร้องให้หยุดยิงจากนานาชาติ จะทำให้เกิดการเจรจาทางการทูตระดับสูง เพื่อยุติความขัดแย้งได้จริงหรือไม่ ส่งกำลังใจให้ทหารกล้าทุกนายครับ